อะไรยังไงคะ เราดูแบบว่าจู่โจมกันหนักหน่วงมากเลยกับก้อย
ถ่ายคลิปครับไปถ่ายเอ่อแชร์โลมาครับกับน้องก้อยครับ
อ่า
บางทีผมหมั่นเขี้ยวเขาไง
อ่า
ผมก็ชอบแบบว่าหอมแขนเขาอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆผมหอมแขนหลายคนนะเจนนิเฟอร์คิมตุ๊กกี้อะไรเงี้ยทุกคนอ่ะเหมือนพลอยผมก็ชอบหอมแขนเขาครับ
อ่า
No ยูไม่เคยหอมแขนพลอย
อ่า
เคยแต่หอมหัวกับพลอยอ่ะ
ไม่ ไม่แล้วพอเราจะทำคือเราทำเลย ได้ขอเขาบอกล่วงหน้าไหม
ไม่ขอครับ
โอ้
มันอยู่ที่ feel พี่มันขอไม่ได้พวกนี้มันต้องแบบว่า feel
ต้องลุกขึ้นมาฟัง
ถ้าขอเนี่ย feel มันไม่ได้แล้วมันต้องเริ่มเลยถ้าจะทำเนี่ย
เขามีเบรกๆแล้วบ้างไหมเพราะบางทีมันก็เยอะมากเหมือนกัน
ไม่ครับจริงๆอ่ะไอภาพที่ออกมาเนี่ยก็คือคน cap มาเฉพาะแบบว่าภาพตอนที่แบบว่าโจแบบหอมอย่างเดียวอ่ะแต่จริงๆแล้วมันมีแบบ
อ่า
moment อย่างอื่นแบบเยอะแยะแต่
อ๋อมีพูดคุยกันบ้าง
มีโอ้ไม่ไม่คุยมากคุยกันเยอะ
อ่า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 
คุยกันสิบเจ็ดนาทีสิบแปดนาทีอ่ะแต่ว่าเขาก็ cap มาเฉพาะตอนที่หอมหัวหอมแขนอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ
อ่าเราหอมเขาทางเขามีตอบ feedback กลับเรามาด้วยไหมคะ
ทางเขายังไม่มี
หอมเรา
feedback นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ถามเขาครับเอาจริงๆก็คือผมเพิ่งมารู้ตอนมีคน ดี เอ็ม มาหาเนี่ยแหละครับเพราะว่าชีวิตจริงกับผมไม่ได้เล่น Facebook ไม่ได้เล่น Twitter อะไรเงี้ยครับก็จะรู้เวลาแบบมีใคร
อืม
ดี เอ็ม มาแล้วแบบว่าสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้แสดงว่าถ้าเกิดสู้ๆเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างนั่นแหละเออ
อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
มีคน ดี เอ็ม มาด่าบ้างไหมครับ
คน ดี เอ็ม มาด่าไม่มีครับถ้าเกิดในพื้นที่ของผมนะครับไม่มีใคร ดี เอ็ม มาด่าหรือว่าใน YouTube ก็ไม่มีใครด่าครับแต่ว่าถ้าเกิดด่ากันเนี่ยตามเพจ Facebook ตามเพจ Facebook เนี่ยจะมีด่าเยอะผู้หญิงเท่านั้นเพิ่งรู้ผู้หญิงปากร้ายตัวนี้
อ่า
ทำไมคุณต้องแบบไปโซโคกห้ากด้วยตอนพูด
ผมคนใต้ครับ
อ่าแล้วจริงๆในในในเวลาที่ถ่ายรายการกันจริงค่ะแล้วก้อยเขาแบบว่าหอมเรากลับอะไรอย่างงี้บ้างไหมจับมงจับมือเราบ้าง
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะ
อืม
เออจับมือมีครับพี่มีจับมือครับเพราะว่ามาถ่ายรายการของผมนั้นก็จะเป็น
ไหม อ่า
feel อย่างนี้ครับจริงๆไม่ได้มีแค่ก้อยนะครับแขกรับเชิญทุกคนมาก็แล้วแต่ว่าบางคนเขากล้าเล่นหรือว่าไม่กล้าเล่น
อืม
อ
ใช่ครับ
วันนั้นเราแค่เล่นหรือว่าจริงๆใจเราอยากทำอย่างนั้น
ืม
อยากทำครับ ใจผมอยากทำครับพี่ ใช่ครับ
พี่นิกกี้หลังจากที่เราไปไปออกรายการกับเราแล้วอย่างเงี้ยเราเห็น feedback เข้ามาอย่างเงี้ยเราเริ่มมั่นใจขึ้นยัง
คือถ้าเกิด feedback ใน YouTube ดีมากครับพี่เพราะว่าจะมี เอฟ ซี ขาหื่นนี่คือชื่อ เอฟ ซี ของผมนะครับ
อ่าฮะ
เจ็ดพัน คอมเมนต์น่าจะชมประมาณ หกพันเก้าร้อยแปดสิบ คอมเมนต์
เออ
อ่า
แต่ถ้าเกิด Facebook เนี่ยพันคอมเมนต์ด่าประมาณเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอะ
อ่าอ่า
ถ้าเกิดชมว่าผมพิมพ์ชมตัวเองอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
เขาด่าว่าอะไรอะ
โอ้โหผู้หญิงปากร้ายมากต้องเข้าไปดูด่าถ้าเกิดด่าผมผมเฉยๆแล้วเพราะว่าผมเนี่ยโดนด่ามาทั้งชีวิตแล้วถ้าเกิด
โอ้ยสงสารเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมแบบถ้าเกิดด่าผมว่าไอ้ปากเบี้ยวก็ให้หนีไปอะไรเงี้ยเบาไปแล้วถ้าด่าผมนะเพราะผมเจอมาบ่อยแล้วต้องด่าอย่างอื่นแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราเครียดก็คือเครียดไปด่าก้อยอันนี้ผมเครียดแทนเพราะว่าภูมิเขาอาจจะน้อยกว่าเราครับเพราะว่าน้องก้อยเนี่ยเมื่อก่อนก็มีแต่คนชอบเขามาตลอดอะไรเงี้ยจนเขามาอยู่กับผมแล้วเขาอาจจะซวย
อืม
คนด่าเขาเพราะเขามาอยู่กับผมอะไรเงี้ยนั่นก็คือเป็นห่วงความรู้สึกเขามากกว่าแต่ถ้าเกิดตัวเราเราเฉยๆด่ามาเลยถ้าจะด่าขอแรงๆอย่าเบา
อ่า
เออ
จริงๆเวลาเราเล่นอะไรกับเขา หอมโป๊กอะไรหอมแก้มหอมไหล่อย่างเงี้ยเยอะๆเรากลัวมีดราม่าไหมว่าเฮ้ยมันเป็นการไป
ครับ
อะไรกับผู้หญิงเยอะเกินไปหรือเปล่าไม่ให้เกียรติ
ไม่มีพี่ผู้หญิงก็หอมผู้ชายนะอ่ะผมพูดตามตรงนะ
พลอยพลอย
อ่ะ
พลอยก็ชอบกอดนิกกี้
ใช่ครับคือแบบว่าอ่ะผมพูดแทนพี่เลยแล้วกัน
ค่ะ เออ
เพราะว่าบางทีบอกว่า sexual harassment
อ่า
พี่ต้องดูก่อนว่าอันเนี้ยฝั่งตรงข้ามเขาเล่นด้วยไหมถ้าผมมาหอมพี่แล้วพี่กรี๊ดอันนี้คือ sexual harassment อ่ะคุณพี่มา อ่ะอ่ะอ่ะมามาอ่ะอย่างเงี้ย
อันเนี้ยเขาไม่ยินยอมไม่ยินยอมไม่ยินยอม
อ่ะถ้าอย่างเนี้ยไม่ยินยอมถูกป่ะถ้าอย่างนี้คือ sexual harassment อ่ะถูกป่ะแต่ถ้าเกิดผมเล่นกับคุณมา
เอ
อย่างนี้อ่ะอันนี้ไม่ใช่
้ย
sexual harassment ครับเพราะอีกฝั่งหนึ่งยินยอมครับพี่ต้องดูด้วยนะครับ
อ่าอันนี้น่ารัก
อ่าเห็นไหมผมพูดแทนผู้ชายนะอันนี้มา
เออ
มาเลยมาเลยมาเลยมา
แสดงว่าเราก็ยืนยันว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันไม่ได้เป็นการแบบว่าอย่างแน่นอน
ไม่เคยฝืนใจใครผมพูดเลยผมไม่เคยฝืนใจใครแต่เมื่อกี้พี่พี่กรี๊ดพี่กลัวผมแล้ว อ่า ใช่ใช่
ใจอันนี้เหมือนใจ
ถูกป่ะถูกป่ะผมพูดถูกไหม
เออ
เอออ่ะแต่เห็นบอกว่านัดเขาดงเขาดาวเขาเรียบร้อยแล้วเหรอ
เออเออ เขาดาวยังเลยครับพี่ตอนนี้สามสิบผมทำงานครับ
ฮะ
เออ
สามสิบทำงานเอ่อถ่ายรายการครับ
แต่สามเอ็ดยังว่างสามเอ็ดยังว่าง
สามสิบเอ็ดนะคะ
สามเอ็ดแต่ตอนนี้แต่ได้ดูอยู่เอ
อ่า
อ ยังไม่รู้ไม่รู้พี่แนะนำดิเขาดาวที่ไหนอะ
ไม่เอาอย่าอย่าอย่าที่ไหนเขาไปกับเราหรือเปล่าก่อน
ไม่เราได้นัดหรือเปล่าเออ เรานัดเขาหรือเปล่า
ยังเลยเพราะว่าสามสิบเขาก็ทำงานผมสามสิบผมก็ทำงานครับถ่าย
เออ
YouTube ครับถ่ายรายการแชร์โลมาครับ
แล้วหลังทำงานเสร็จล่ะคะ
สามสิบเอ็ดสี่สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
แล้วหลังจากทำงานเสร็จล่ะคะ
ยังไม่ได้จองจ้ะ
โอเคจ้ะ
ยังไม่ได้รู้จ้ะ
โอเคเรามีแผนยังไม่จอง
ยัง ก็คือคุยกันอยู่ถ้าเกิดเธอว่างฉันว่างเดี๋ยวเขาดาวด้วยกันนะ
อ่า
อ่า เออคุยเรื่องนี้ดีกว่าไม่ซีเรียสเมื่อกี้ซีเรียสมากเลยเออ
เขาว่าไงเขาว่าไงบ้างเขาว่าไงบ้าง
เขาได้แต่เขาว่างเขาว่าเขาดาวกับผมได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวก่อนนะครับเดี๋ยวเขาว่างเขาว่าเขาดาวกับผมได้อยู่แล้วครับ
เออคือเรามั่นใจเลยว่าถ้าชวนแล้วต้องไปกับเราแน่นอน
อิฉา
อะไรนะครับ
คือเรามั่นใจว่าถ้าชวนเขาไปกับเราแน่นอน
ตอนนี้ยังไม่ชวนมาไปไหนแต่ผมว่าถ้าเกิดชวนเขาว่างเขาน่าจะไป
คุณพ่อคุณแม่เขาไปด้วย
เออ
คุณพ่อคุณแม่เขาไม่ไปครับเพราะว่าเขาไปกันเองก่อนนะครับรอบนึงครับ
อ่าไปอยู่กับครอบครัวก่อน
ใช่ครับ แบ่งแบ่งรอบกันครับรอบผู้ใหญ่รอบนึงรอบวัยรุ่นรอบนึงครับ
แบ่ง
เออเราดู
แต่เราวัยรุ่นนี่มีสองคน
น่ารักจังเลยอ่ะ
มีมีหลายคนครับคุยกันไปถ้าไปก็มีโกบอยมีเมาส์มีหลายคนเลยครับเยอะเลยครับ
แล้วฉันล่ะ
เธอเธอได้หรือเปล่าล่ะ
ได้
ถ้าเธออยากไปก็ได้บอยไม่ว่าอะไร
จริงจริงจริงเราเราดูลุกหนักมากเลยนะช่วงนี้เนี่ย
ครับ
เออทำ
จริงๆผมเป็นอย่างนี้มานานแล้วพี่ผมถ่าย YouTube เนี่ยคือผมเป็นอย่างนี้มานานแล้วเอาพูดตรง
ลุกนี่คือจีบ
กับเพื่อนนะคะหายไปเลย หายไปเลยไม่ทักเพื่อนไม่ทักอะไรเลยตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เนี่ยอ่ะ
ครับพี่
อ่ะยังไงยังไงตั้งแต่เนี่ยเมื่อกี้แล้ว
ไม่คือหลังๆผมไม่ได้ว่างจริงๆ
เออ
ผมไม่ได้ว่างเมื่อก่อนผมว่างแล้วถ่าย
เออ
YouTube กับพลอยบ่อยแต่ตอนหลังเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ถ่าย YouTube กับพลอยผมก็เลยไม่ค่อยได้เจอเขา
อ่า
ไม่จะคุยกับอีแจ็ควันนั้นแล้วอีแจ็คก็บอก
ไปเชื่อแจ็คแฟนฉัน
บอกว่าอีแจ็คบอกว่าโอ๊ยนิกกี้มันหายไปเลยแต่มันมีความรัก
คุณอย่าไปเชื่อแจ็คแฟนฉันมากเออ
สรุปมันคือความรักเหรอครับพี่นิกกี้
อะไรนะครับ
สรุปมันคือความรักเหรอครับ
ความรักมันก็มีอยู่แล้วครับ
อืม
เอ
ใช่ครับ
แต่ดูไปได้สวยนะเพราะไปไหนมาไหนเดี๋ยวนี้ด้วยกันคู่แบบไปกันบ่อยอะไร
คือจริงๆอย่างนี้ครับพี่เพราะว่าเวลาถ่าย YouTube กับน้องก้อยอันนี้คือแบบ เอฟ ซี ขาหื่นเขาชอบครับ แล้วก็อันนี้นี่คือชื่อครับพี่ชื่อ เอฟ ซี ผมครับแต่น่ารักนะเป็นขาหื่นคุณธรรมนะถ้าพี่ไปดูใน
อ่า เออ
YouTube นะ เอฟ ซี ขาหื่นผมเนี่ยน่ารักมากชื่อขาหื่นแต่เวลาพูดเนี่ยมีคุณธรรมไม่พูดหยาบมากแต่ว่าถ้าเกิดตามเพจเนี่ยโอ้โหพูดหยาบกว่า
อ่า
เอฟ ซี ขาหื่นผมเยอะ ของผมน่ารักครับ
เออก็คือเป็นกลุ่มที่เชียร์เราน่าดูเลยกับก้อย
ถ้าเกิดใน YouTube นะครับ
เราต้องเน้นไว้ใน YouTube นะ
ใน YouTube ครับโอ้โหมีหลายโลกนะพี่
เออ
โลก Twitter คือโลกหนึ่งนะโลก Facebook คือโลกหนึ่งโลก YouTube คือโลกหนึ่งของผมเนี่ยโลก
โลกไอจี
YouTube
เออ
อ่าผมโลก YouTube
Facebook นี่คือไม่เลย
ไม่ได้ Facebook ไม่ได้โอ้น้ำลายไหลเลย Facebook เนี่ยเผลอๆมีพวกพี่ด้วยที่ด่าผมเนี่ยผมว่า มีไหมพี่มีไหมไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะ
ถ้าด่าด่าตรงนี้เลยไม่มี
ไม่มีนะครับพี่
อ่า
ได้ครับ โลกความเป็นจริงไม่มีใครด่าเลยพี่โลกในความเป็นจริงเนี่ยเกิดมายังไม่มีใครแบบเดินมาด่าผมเลย แต่ว่าถ้าเกิดในโซเชียลก็จะโดนเยอะ
เออ
แต่ส่วนมากผมเห็นแล้วเขาน่าจะเป็นแบบว่าเขาน่าจะมีความสุขแหละกับการด่าแต่ผมก็ไม่ได้ไปซีซีเรียสหรอกผมน้ำลายไหลอีกแล้วเฉยๆ
เออ เออ จริงๆเราดูแบบหมายปองก้อยมากเงี้ยเคยดูดวงไหมเคยเช็คดวงกันว่าเราเป็นเนื้อคู่กันไหม
ไม่เคยครับ ไม่เคยไม่เคยพี่ผมไม่เชื่อไม่เชื่อ
ลองดู เอาไม่เชื่อด้วยอีก
ไม่เชื่อพวกดวงอะไรเงี้ยพี่ผมเชื่อตัวเองครับ
เออเออคือเชื่อว่าถ้าเราใช้ความเป็นตัวเราเนี่ยก้อยจะต้องแพ้
เชื่อว่าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
ตอนนี้ใช่ไหม
ค่อนข้าง น่าจะค่อนข้างผมไม่คืออะแล้วมีหลายคนอะผมทำมาผมพูดแทนมีบางคนมาบอกว่าไอ้นิกกี้มึงตอแหลแล้วคนอื่นเขารู้กันทั่วประเทศว่ามึงนี่คบกันเป็นแฟนกันเอาความจริงคนคุยกันแต่ไม่ได้ขอกันนะถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนถูกป่ะแต่ถ้าเป็นแฟนเนี่ยผมบอกผมไม่ขี้โม้อยู่แล้ว
เออ เออ
แล้วเขาดาวนี่จะมีของไหมพี่นิกกี้
ยังพี่ต้องใช้ feel นะ
เออ
แป๊บนึงต้องใช้ feel
เอาฟิวยังไม่ได้เหรอเขาดาวจุดพลุอะไรอย่างเงี้ย
ต้องใช้ feel ไม่ได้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 ถ้า feel มาเนี่ยมาเอง
เออ
ถ้าเกิดเตรียมการไว้ไม่ได้
อ่า
อ่า
เราไม่คิดบ้างเหรอว่าจริงๆก้อยอาจจะรอเราอยู่ก็ได้ให้พูดให้ขอแต่ว่า
เข้าใจ
เออ
เราก็ดึงเชงสักทีเขาอาจจะแบบ
เดี๋ยวพี่เจอเขาเมื่อไหร่พี่ถามให้หน่อยดิ
เออ
พี่เจอเขาเมื่อไหร่
เธอน่า
เอาความจริงผมมารู้ความรู้สึกเวลาก้อยสัมภาษณ์ก็มาดูเวลาพวกพี่เนี่ยแหละแล้วผมต้องไปแอบดูอีกทีนึงไม่กล้าดูต่อหน้าเขาด้วย
เออ
โอ๊
ต้องไปแอบดูอีกทีนึงว่าแบบว่าเขาแบบพูดถึงเราว่ายังไงอะไรเงี้ยพี่
ย
เออ
เออ
น่ารักอ่ะ
ถ้าเกิดเดี๋ยวพี่พี่พี่เจอเขางานไม่ไม่รู้มีบวงสรวงอะไรพี่ฝากถามให้ผมหน่อยครับ
ฝากถามว่ารอนิกกี้มาขอได้หรือยังนี่เหรอ
เออ
แล้วแต่พี่เออพี่ถามแทนผมเลย
เออ
พี่ถามแทนผม
คือใช้พวกพี่เป็นสะพานในการชงเนี่ยเหรอ
ฝากพวกพี่ด้วยนะครับแต่เวลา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 ไปโพสต์อะ เวลาไปโพสต์อะ crop รูปอื่นมั่งอย่า crop ที่รูปแบบว่าผมโดนด่าไง crop รูปน่ารักน่ารักมั่งอย่าเอาแบบว่าดูบ้ากามเกินไม่เอา
หอมไหล่ฉันครอปรูปหอมไหล่
หอมไหนได้น่ารัก
หอมแก้ม
หอมหัวได้แต่ว่าถ้าเกิดผมมันยุ่งยุ่งมันมันดูแบบว่าไอ้นั่นไง เออ
โอเคนะ
เออโอเคนะ
ฝากหนังฝากหนังฝากหนัง
อ่ะคุณพลอยฝากหนังหน่อย
ไม่ไม่พี่ชายพี่ชายบอก
น้ำลายผมไหลมั่วแล้วคุณฝากหนังหน่อย
เออพลอยกับนิกกี้ขอฝาก
โอ้ยเวิร์กพอยโทษครับอ่ะ
พลอยกับนิกกี้ขอฝากหนังเรื่องหรอยจังเจ้าด้วยนะคะ เข้ามาดูด้วยค่ะวันที่เจ็ดมกราคมนี้เจ้า เอาน้องก้อยมาดูด้วยรอบสื่อ
ได้ครับเดี๋ยวชวนมาครับ
กาล่ากาล่า
ได้เดี๋ยวชวนมาครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับพี่
ครับ
ค่ะ